แรง
สงสัยมันจะกระจี้ตูด
มิ่งก็รู้จักท่าหนีทีไรอุ้ยอุ้ยดาตกใจเลยหูมิ่งปาด มิ่งคือคักแท้มิ่ง คือคักแท้
จะไปกวนได้
มันเอ้ยเอ้ยเอ้ยอาสนะอาสนะอาสนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยถือดากอีก สวัสดีครับสวัสดีบรรยากาศสดใสวันนี้ครับอุ้ย
บรรยากาศใสๆเดี๋ยวก็ฝนตกเดี๋ยวก็ฝนตก
สดใสสดใสวันนี้สดใสแห้ง น้ำมึงด่าอุ้ยมีความสุขหลายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เบิ่งอีกฮะเบิ่งอีกครั้งนึงเว้ย เบิ่งอีกครั้งนึงเว้ย
หมูนี่จะดำอยู่ไหมครั้งโอ้โห
สวย
<laughs> สั่งสองสี
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เอาอย่างเลือกเอาลูกคันไหนเลือกเอาเลย
ทีนี้บอกเลขแล้วงัดตั้งงัดเด้อ
ไปไหน
หน้าบ้านคุณเราก็ว่าเลย
ไปไหน เฮ้ยมีการขั้นของเขาเลย ข้างล่างนี่เป็นฝีมือของเขาแหละฮะ ที่ผิวเรียบๆเนี่ยเป็นฝีมือเขาแหละ นี่ แต่ข้างบนจะเป็นของคุณนาย <laughs> อันนี้เนี่ยเป็นขนายของ แม่เปิ้ลนะฮะ นี่เป็นขนายของแม่เปิ้ลที่ว่าเป็นแผลเนี้ยเนี่ย ขนายของแม่เปิ้ล ไปใส่ เฮ้ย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  เฮ้ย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  ไปใส่นี่ กลับมาลูกกลับมาไปไปไป
พุดบวก
ไปไปไป
ลมนี่ตกลมนี่
เจ้าไปดักได้ทั้งรถก็พอแล้ว <laughs> รถเจ้าเนี่ย ไปลูกไปไปไป เหยียบท่อเขาแตกไปไปไป อย่ามาทำฟึดฟัดฟึดฟัดนะเดี๋ยวไม่เลียวลั่นเลยนะ
แค่นะอะไรพี่
ไม่เอาไม่เอาเฮ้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 ถอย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 
โอ้แม่ไอ้นี่เหลี่ยมอะไรนี่ เหยียบเป็นหู้เลยเนี่ย
เราจับไปเลยโอ้ยจะหามผมเลย
เฮ้ย
ไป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  ไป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 
เฮ้ย
ไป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 
ทางป่าเสือไหม
นั่นนั่น ขามแต่ผมนั่นละ
ต้นไม้มีบ่ไปถูแม่ก็ยังจะหาแต่
เอ้ย ไม่เอาไม่เอา เขี้ยวมันจะโดนโอ้โหลูก
เฮ้ย
เราก็บุกไปอีกแล้วเนี่ย ไปลูกไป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 
มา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 
ไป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  อือ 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 เฮ้ย ไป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  ดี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  อีกแล้วมังเก้าอีกแล้ว มังเก้าอีกแล้ว เฮ้ยมีความสุขหลาย เพื่อนน่ะเพื่อนเพื่อนน่ะเพื่อน เพื่อนน่ะ จะเข้าไปนะโอ้โห เต็มปากข่อยเลยวะ โอ้ยเฮ้ย อย่าเข้ามานะถ้าระเบิดใช้ได้ อย่านะเพื่อนน่ะเพื่อนเพื่อนน่ะเพื่อน ดูมีความสุขครับเด็กๆครับเล่นอย่างนี้ฮะ นั่นนั่นเอ้ยเพื่อนเด็กเอ้ยเด็กเอ้ย เห็นไหม นั่นนั่น นั่น โอ้ยนี่แหละครับ วนเวียนวนไปมันก็มากินน้ำนี่แหละเล่น นั่นละ ถูกต้องแล้ว
เอ้ย อ้วน
ช้างน้อยที่มีแต่อารมณ์ หน้าตาเหมือนยิ้มแย้มตลอดเวลานะ ความทุกข์ความเศร้าก็สิบ่มีเจ้าเนาะเบิ่งท่าทางมึงจะ
นี่เดี๋ยวตื่นนอน
ไม่ดูจากสีหน้าค่าตาแล้วเราจะดูไม่ออกเลยว่า มีความเศร้าหรือเปล่า
นี่เดี๋ยวตื่นนอนนี่เดี๋ยว
มีแต่ความแบบ ยิ้มอย่างเดียว ไปใส่อีก ไปไหนครับผม ไปไหนครับ โอ้ยเนาะ ไปไหนอีก โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยเพลอยู่ป่ะนี่โอ้ยเพลไม่อยู่เพลไม่อยู่เพลไม่อยู่โอ้ยไปไปไป เพลไม่อยู่เพลไม่อยู่ ไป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  โอ้ยแป้งดิเอาไปได้ลุกไปได้เฮ้ยถอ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 ย ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ถอยไม่ถอยมา ไปแป้งไปไปไป โอ้ยอย่าไปทางนู้นนะ
ว่างเขาก็ไม่อยู่กับแม่แป้งมาเอิญกับบ้านกับกลับ
แม่แป้งครับ เอ้ยเพิ่นน่ะเพิ่น เพิ่นน่ะเพิ่น เฮ้ยเพิ่นเฟียคักเนาะเพิ่นนี่เนาะ เพิ่นน่ะเพิ่นน่ะเพิ่น <laughs> หันด่ากันเลยมา หันตูดใส่เลยท่านโอ้ย เฮ้ยแม่อ้ายได้ให้แม่อ้ายได้ให้ ไอ้ดูดนมสิแม่แป้งมีน้ำนมไหลไหม เร็วๆ เร็ว เร็ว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  เพิ่นน่ะ มึงครับมีน้ำนมเหมือนแม่หางดีป่ะ เปิด แม่แป้งก็เปิดนมให้แล้วเปิดขาให้แล้ว โอ้ยทำอะไรไม่ไปทำอะไร เฮ้ยมีน้องบ่มาได้น้องจะออกมาครับ
ว้าว
มาได้น้องจะออกมาครับ ดูนะดู ความน่ารักของคุณ
อยู่กับแม่แป้งเลยแม่นบ่ ไปบอกแม่หางดีก่อนไปที่ย้ายบ้านแล้วว่าสั่นไป
มาอยู่กับพี่ดาวเนาะให้พี่ดาวสอนให้เนาะ เดี๋ยวพี่ดาวจะสอนเล่นเซิร์ฟสเก็ตให้เด้ เล่นไหมเซิร์ฟสเก็ตอ่ะ
พี่ดาว
ฮะ ว่าเดี๋ยวเหยียบพังว่ะ
มันเป็นเหล็กตัว
ฮะ
เริ่มเฮ็ดแบบเหล็กมา
ที่
ตัวก็ไม่เฮ็ดใหม่หมู่บ้าน
เอ อ
ตัวแรกมันเป็นไม้
เออ
ตัวสองลูกเล่นหมู่บ้านนี่
เออเพิ่นน่ะเพิ่นเพิ่นน่ะเพิ่น มีความสุขมาอยู่พี่เพิ่นมีความสุข อยู่ใกล้พี่อยู่ใกล้คุณแม่บุญธรรมนะฮะ อีกชื่อหนึ่งของมิ่งนะครับนี่ คุณแม่แป้งฮะคุณแป้ง
บ่กลับดอกพวกเขาเอ้ยบ่ต้องมาตามมิ่งบ่กลับ
มันคนละสีเจ้าเบิ่งเนี่ย
คนละสิ
สร้างคนละสีเลย สีดำกับสีแดง
ดูเฮียดูเฮียดูเฮีย
บ่กลับไปดีนี่เอาไว้นี่บ่กลับได้ดินี่คุณน่ะ
มาพี่ฮะ
หมู่บ้านเล่นจนล่าเนาะกว่าสิกลับได้ มีการเครียด
ไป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  กลับบ้านแล้วไปหาที่ทำหานั่นหันหลังใส่เขาอีก
เจ้าอย่าว่าแต่ลูกข่อยเฮ็ดลูกเจ้าแล้วลูกเจ้าก็ฮู้เฮ็ดลูกข่อย
เมนตี
แม่นแต่
มานั่นตี มานั่นตี
ทักทายกันเอาทัก
มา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  เร็ว มาพี่วิมาพี่ทักทายกัน
เพิ่นเฮ็ดคือพี่ดาวเฮ็ดเพิ่นนั่นล่ะ
มาหาเฮียกันมาหาเฮียกัน มึงเขาว่าไงวะมิ่งนั่นนั่นนั่นแน่แน่แน่ มึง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 
ถอยดากใส่อย่างเดียว
มาพี่มิ่งมาพี่มิ่งมาพี่ มาพี่มิ่งมาพี่
ตัวเล็กกับพริกขี้หนูนะ
เช็คได้ อาชบา อาชบา ก็ได้พัดหางพี่ดาชบา
สงสัยจักรจี้
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาลูกไม่เอาอย่าไปหยอกน้องแรง
สงสัยมันจักรจี้ตูดว่ะ
มิ่งก็รู้จักท่านี้ทีไรอุ้ยอุ้ยดาตกใจเลยหูมิ่ง
จับ
ปาด มิ่งคือคักแท้มิ่ง
โอ้ยอยู่ดัง
คือคักแท้
มีเอ้ยเพิ่นอยู่อยากให้หนีก็บ่หนีเนาะ
จะไปกวนได้
มาลูกมามามา
จะไปกวนได้
มาเร็ว
คุณ
ไปไปกลับบ้านไป
ไอ้สินอนแล้ว
เครียดแล้ว
ไปกลับบ้านไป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 
โอ้มันเล่นขี้ดินเพิ่นเฉย คุณ
นั่นน่ะเพิ่น มามา มากลับบ้านมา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  เร็ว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  เร็วเร็วเร็ว ดูดูดู โอ้ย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 อาสนะอาสนะอาสนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยถือดากอีก โอ้ย เห็นเฮียเป็น ไม้หลักปักขี้เลนอยู่เนาะโอ้ยโอ้ยโอ้ยอาชบะ ไม่แป้งครับพี่ดาว ที่ไม่เฮดไลน์ได้นี่ นะเพิ่นอ้อนอ้อนอย่าไปเฮ็ดกันอย่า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 กัน
เอา
ถ้าเป็น แม่แป้งนี่ถ้าเป็นแบบเป็นคนน่าจะเป็นขนแบบเป็นหนวดนะผู้หญิงมีหนวดมีอะไรนะดูหน้าทางเลยขนเยอะมากครับผมเฮ้ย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 มันเป็น เฮ้ย มาพี่มาพี่มาพี่ มาพี่เร็ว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  มาพี่เร็ว
โอ้ บ่กลับบ้านบ่มี
บัวเฮ้
ลองแม่อื่นมันก็น่าว่าเจ้าว่าสิเรียนไปทางไหน
ยตั้ง
พุ่นล่ะเขาว่าเรียนไปทางพุ่นล่ะ เขาป่า
แม่นบ่
เอา
หันด่าใส่เพิ่นอีก
มา
ป้าลูกป้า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 ไป มาพี่มาพี่มิ่งมาพี่มิ่ง อาชีอาชีหยอกแห้งมาพี่มาพี่มาพี่ มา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 
เอา
หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ครับผม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
YouTube ดีแล้ว